ดวงเด่นดวงดีดวงดังของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน สามวัน เจ็ด วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นราศีกุมภ์เทน้ำลงสู่พื้นดิน ธาตุลมดาวราหู นิสัยราศีกุมภ์ จึงเป็นคนนักคิดนักวางแผนนักบุกเบิก มีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ คิดอะไรที่ซับซ้อนได้ดี อย่างมีระบบระเบียบแบบแผน หัวดีรอบคอบ มีความคิดที่ไม่หยุดนิ่งเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง มีการเคลื่อนที่อยู่เสมอเปรียบเสมือนกับสายน้ำ ลมสุขุมเยือกเย็น ไม่ตื่นตระหนกตกใจง่าย รู้จักกาลเทศะเข้ากับคนอื่นได้ดี ปรับตัวเข้ากับสังคมเก่ง มีเพื่อนเยอะหลากหลายรูปแบบ มักจะเห็นแก่ผู้อื่นมากกว่านึกถึงตัวเอง นึกถึงความสัมพันธ์ในหมู่เพื่อน เป็นคนใจกว้างใจนักเลง ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ให้ความสำคัญแก่คนรอบข้างเสมอ ชอบทำงานกับคนหมู่มาก ทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดี ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เอาข่าวดีก่อนเลย ดาวราหูดาวเจ้าเรือนได้เกษตรทับลักษณ์ค่ะ ดาวการงานเองได้ทั้งเกษตรและเทวีโชค ส่วนในด้านของการเงินได้มหาอูฐ และที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะคะดาวคนรักในเรือนสุภา เรือนความสุขสมหวังสำเร็จได้โดยง่ายแบบนี้ เรียกได้ว่าบารมีเปิดจะช่วยปลดล็อก จะช่วยหนุนนำ ให้ดวงชะตาดีแบบห้าเด้งเฮงห้าต่อค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะมีส้มหล่นได้ลาภลอย คนรักคนใกล้ชิดจะนำพาโชคลาภมาให้แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ ยังจะส่งผลให้กับชาวกุมปังเกินต้านพีคเกินเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือชีวิตส่วนตัวของคุณก็ตามนะคะ จะมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วในจังหวะนี้ลุยได้ลุยเลยนะคะ ส่วนดาวมฤตยูกับดาวพระเกตในเรือนพันธุนั้น อยากจะขอแนะนำให้ในช่วงนี้นะคะ คุณนั้นควรที่จะชวนคนรักคนใกล้ชิดบุตรหลานบริวาร ออกนอกบ้านออกเดินทางท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าเดินสายทำบุญทำทานกันไปเลยค่ะ ยังดูเหมือนว่าตัวของคุณเองนั้นนะคะ จะให้โชคลาภกับตัวของคุณเอง ในระหว่างการเดินทางด้วยนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานได้ทั้งเกษตราธิบดี และเทวีโชค อยู่ในเรือนการงานแถมดาวเจ้าเรือนก็ยังเกษตรทับลักษณ์ค่ะ อยู่กับดาวเจ้าเรือนวินาศ และก็ ต่างทำมุมมุมเอื้อประโยชน์ให้กับดวงชะตา ในเรื่องหน้าที่การงานของคุณด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ผลงานของคุณในตอนนี้จะประสบผลสำเร็จ ได้รับการยอมรับตัวของคุณนั้น ก็จะได้รับความสำคัญไปด้วยค่ะ ยืนหนึ่งเป็นดาวเด่นสำหรับชาวราศีกุมในนาทีนี้นะคะ แถมคุณนั้นยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน มาจากที่ไกลๆหรือว่างานทางไกล ที่คุณนั้นจะต้องเดินทางไปทำต่างที่ต่างถิ่น จะเหมาะสมกับดวงชะตาของคุณในตอนนี้เป็นอย่างมากค่ะ แล้วยังนำพาคุณนั้นนะคะ ให้ได้ไปพบไปเจอกับเส้นทาง ทางการทำงานหาเงิน หาทองในรูปแบบใหม่ๆค่ะ ผู้คนที่หลากหลายวงการ หลากหลายวงสังคมหลายอาชีพ และคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ล้วนแล้วแต่นำ คุณประโยชน์มาให้ ในเรื่องของงานมาให้กับคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ชาวราศีกุม คุณนั้นจะต้องออกเดินทางนะคะ ที่ชีพจรลงเท้าเข้าไว้นะคะ คุณจะเฮงคุณจะปังค่ะ คุณนั้นนะคะออกเดินทางเข้าไว้จะเฮงจะปังอย่างแน่นอน ส่วนใครที่กำลังรอการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ารอการย้ายไปทำงานในสถานที่ทำงานใหม่ คุณนั้นจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาดู เหมือนกับว่าจะได้งานใหม่ ได้งานใหญ่ก็ตัวของคุณในตอนนี้นั้นนะคะ เนื้อหอมมีเสน่ห์ดึงดูดให้กับผู้คนให้เข้ามาใกล้ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวของคุณเป็นอย่างมาก เป็นลูกรักของเจ้านายกันเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วคุณนั้นนะคะยังมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องในทีม มีทีมงานที่ดีมากนะคะ มีฝีมือเข้ามาช่วยงานของคุณค่ะ ทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จได้โดยง่ายจะต้องถือได้ว่าในเรื่องของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงเดือนที่ที่ดีฟ้าเปิดผลงานจะมีการขยับขยายในทิศทางที่ดีขึ้นไปค่ะ อย่างต่อเนื่อง การงานรุ่งพุ่งกระฉูดแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว ดาวเจ้าเรือนการเงินถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนอริ แต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเยอะแยะมากมายมหาศาลนะคะ แถมดาวเจ้าเรือนของคุณยังได้เกษตราธิบดีร่วมกับดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวคู่มิตรกันด้วย แบบนี้ก็ย่อมจะส่งผลดีแบบหลายเด้งหลายประการกันไปเลยค่ะในเรื่องของการเงินการทองและก็โชคลาภของคุณด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะมีข่าวดี คุณนั้นจะปิดงานจ็อบใหญ่ และก็มันจะสามารถสร้างรายได้ผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณได้แบบเกินคาดค่ะ ยังจะส่งผลแบบเต็มๆไปถึงชาวราศีกุม ชอบการเสี่ยงโชค มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้เงินได้ทองมาแบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันไว้ก่อนค่ะจะถูกหวยรวยโชค มีโชคก้อนใหญ่หล่นทับได้ลาภลอย ส่วนไฮไลท์ในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุม ในตอนนี้นั้นนะคะ ดาวการเงินได้มหาอุดในเรือนอริ ข่าวดีก็คือใครที่มีศัตรูคู่แข่ง ศัตรูของคุณนั้นจะแพ้ภัยตัวเอง หรือสุดท้ายแล้วศัตรูคู่แข่งของคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นคนนำพาโชคลาภหรือว่าสิ่งดีๆมาให้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อะไรที่เคยขัดแย้งกันมา ก็ลืมกันไปซะนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะกลับมาทำอะไรให้คุณนั้นโอเคมากๆ ส่วนในเรื่องรายได้ดาวการเงิน ได้มหาอุดจะต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ นาทีทองของชีวิตการเงินมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากที่ผ่านมาแล้วก็เป็นชาวราศีกุมเองนั่นแหละค่ะ ที่คุณนั้นจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น ในเรื่องของการเจรจาต่อรอง ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ กับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มักจะได้รับผลเงินทองที่ดีเข้ามาด้วย เรียกได้ว่าหล่อสวยและรวยมากเวอร์นะคะดาวคนรักในวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ อยู่ในเรือนสุภะแล้วค่ะจะย้ายเข้าสู่เรือนการงานก็ย่อมส่งผลให้คนโสดในชาวราศีกุม น่ารักเกินเบอร์นะคะ ใครๆต่างก็พากันมารุมมาตุ้มรุมรักคนโสด ชาวราศีกุมด้วยกันทั้งนั้น มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้พบรักครั้งใหม่ สุดๆ ใหม่แบบแกะกล่องกับคนนิสัยรวยมากๆนะคะโปรไฟล์ก็เลิศหรูดูเหมือนว่าการเดินทางจากหน้าที่การงานหรือว่าท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนั้น จะนำพาคุณทั้งคู่มาพบมาเจอกันนะคะ แบบบังเอิญแบบโรแมนติกแบบสุดๆ จากดาวที่เดินดีนะคะ ส่งผลดีนั้นจะย่อมส่งผลให้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นคนแบบเดียวกันกับคุณ มีทัศนคติไลฟ์สไตล์ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับคุณไปซะหมดค่ะ แถมยังคลั่งรักออกหน้าออกตาออกสื่อหนักมากนะคะ จนคนรอบข้างนั้นแอบอิจฉากันไปตามๆกันค่ะสำหรับชาวราศีกุมมีคู่ครองอยู่แล้ว จากดาวที่เดินแบบนี้นะคะ คุณนั้นเตรียมเฮเตรียมรับทรัพย์ ปุบปับรับโชคใหญ่จากคนรักของคุณกันได้เลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภและอสังหาริมทรัพย์ ได้บ้านใหม่ รถใหม่ หรือได้เงินก้อนโตมาจากคนรักของคุณ แบบที่ไม่คาดฝันนะคะ ยังรวมไปถึงจะลงทุนทำธุรกิจกิจการใหม่ๆร่วมกัน สามารถสร้างรายได้ที่ดี ไหลมาเทมาสู่ครอบครัวของคุณได้แบบเกินคาดค่ะ เพียงแต่ในช่วงแรกนั้นดาวคนรักเป็นนิดด้วยนะคะ อาจจะส่งผลให้คนรักก็จะเยอะกับคุณไปสักนิดหนึ่ง ขี้หึงขี้หวงชอบจับผิดแบบสุดๆ ก็คงจะต้องขอให้คุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะต้องใจเย็นๆยอมๆกันได้ก็ยอมกันไปก่อนนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องถือได้ว่าบารมีเปิดการงานปัง ตังก็มารับทรัพย์กันแบบช่ำๆ รักก็ฉ่ำเวอร์ฉ่ำว้าวกันเลยทีเดียวค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ